สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยวิพากษ์วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับสภาพสังคม และเศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน ผ่านมุมมองที่น่าสนใจจากชาวต่างชาติและคนไทยบนเวที Reddit โพสต์ที่กำลังได้รับความสนใจมีชื่อว่าคนไทยครับ พวกคุณรู้ตัวไหมว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของคุณ โดยผู้โพสต์เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยมานาน และเขารู้สึกเป็นห่วงต่อทิศทางการพัฒนาของประเทศไทย เขาเริ่มต้นด้วยการแสดงความกังวลต่อการพัฒนาของประเทศไทย ที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง หรือถอยหลัง ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เขาสังเกตว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานในไทยกำลังเสื่อมโทรม ทั้งถนนหนทาง สาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐาน และระบบสาธารณสุข ผู้โพสต์ยังกล่าวถึงปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร แต่คุณภาพชีวิตกลับไม่ได้ดีขึ้นตาม ราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูง จนคนรุ่นใหม่แทบไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้าน ค่าแรงยังคงต่ำ ในขณะที่ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ เขามองว่าคนไทยส่วนใหญ่ดูเหมือนจะยอมรับสภาพ หรือไม่ก็ปรับตัวกับปัญหาเหล่านี้ โดยไม่ได้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงมากนัก ประเด็นหลักที่ผู้โพสต์ต้องการจะสื่อคือ ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจและโอกาสในสังคมไทย เขาสังเกตว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนกำลังขยายกว้างขึ้น คนรวยเข้าถึงการศึกษาและบริการสุขภาพที่ดีกว่า มีโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งมากกว่า ในขณะที่คนจนต้องดิ้นรนมากขึ้นเพื่อให้มีชีวิตรอด ผู้โพสต์ยังวิจารณ์ระบบการศึกษาไทยว่า ไม่ได้เตรียมเยาวชนให้พร้อมสำหรับโลกสมัยใหม่ เน้นการท่องจำมากกว่าการคิดวิเคราะห์ ขาดการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับตลาดแรงงานยุคดิจิทัล อีกประเด็นที่เขายกขึ้นมาคือ การเมืองไทย เขามองว่าการเมืองไทยยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ นักการเมืองมุ่งรักษาผลประโยชน์ของตนเอง และพวกพ้องมากกว่าการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง การทุจริตคอร์รัปชันยังคงเป็นปัญหาใหญ่ และการปฏิรูปที่จำเป็นมักถูกเลื่อนออกไป หรือทำแบบผิวเผิน ผู้โพสต์ปิดท้ายด้วยคำถามว่า คนไทยมองเห็นปัญหาเหล่านี้หรือไม่ และมีความคิดเห็นอย่างไร เขาบอกว่าเขาหวังดีต่อประเทศไทย และอยากเห็นประเทศพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น โพสต์นี้สร้างการตอบรับอย่างล้นหลาม มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ลองมาดูกันว่า พวกเขาคิดอย่างไรกับประเด็นนี้ ความคิดเห็นแรกที่น่าสนใจมาจากผู้ใช้ชื่อ Thai Local Voice เขาเห็นด้วยกับผู้โพสต์ และบอกว่าคนไทยจำนวนมากตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ แต่รู้สึกหมดหวังกับการเปลี่ยนแปลง เขาเล่าว่าเคยมีความพยายามในการผลักดันการปฏิรูปหลายครั้ง แต่มักถูกต่อต้านจากกลุ่มผู้มีอำนาจ เขายังกล่าวถึงวัฒนธรรมที่เน้นการประนีประนอม และหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ซึ่งบางครั้งอาจเป็นอุปสรรคต่อการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็น ผู้แสดงความคิดเห็นอีกคน ชื่อ Bangkok Observer มองว่าปัญหาหลักคือระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกในสังคมไทย คนที่มีเส้นสายและความสัมพันธ์มักจะได้เปรียบในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การทำงาน หรือธุรกิจ เขาเสนอว่าประเทศไทยต้องการระบบคุณธรรมที่แข็งแกร่งกว่านี้ ที่ให้รางวัลกับความสามารถและความขยันมากกว่าการมีเส้นสาย ขณะที่ Brighter Thailand มองในแง่บวกมากกว่า เธอชี้ให้เห็นถึงการเติบโตของสตาร์ทอัพไทย การเปลี่ยนแปลงทางความคิดในหมู่คนรุ่นใหม่ และการเคลื่อนไหวทางสังคมที่กำลังเกิดขึ้น เธอเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้น แม้จะช้า แต่ก็มีแนวโน้มที่ดี Economist ที เอช นำเสนอมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ เขาอธิบายว่าไทยติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลาง โดยเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ไม่สามารถปรับตัวเพื่อก้าวข้ามไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีได้ ไทยยังคงพึ่งพาการท่องเที่ยว และการส่งออกสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มไม่สูงนัก เวียดไทยเป็นผู้แสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจอีกคน เขาเป็นคนเวียดนามที่ทำงานในไทย เขาเปรียบเทียบการพัฒนาของทั้งสองประเทศ โดยชี้ให้เห็นว่าแม้เวียดนามจะเริ่มต้นช้ากว่า แต่มีการวางแผนระยะยาวที่ดีกว่า มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและการศึกษาอย่างจริงจัง และมีนโยบายดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศที่มีประสิทธิภาพ Retired Teacher แสดงความกังวลเกี่ยวกับระบบการศึกษา เธอเคยเป็นครูมายาวนาน และเห็นปัญหาการศึกษาไทยจากมุมมองคนใน เธอพูดถึงการขาดแคลนทรัพยากร การสอนที่เน้นการท่องจำ และการเมืองที่แทรกแซงในระบบการศึกษา เธอเชื่อว่าการปฏิรูปการศึกษาเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาประเทศในระยะยาว ความคิดเห็นจากไทยเจนแซเป็นเสียงของคนรุ่นใหม่ เขาพูดถึงความท้าทายที่คนหนุ่มสาวกำลังเผชิญ ทั้งหนี้สินจากการศึกษา ค่าครองชีพสูง โอกาสในการทำงานที่จำกัด และความยากลำบากในการเป็นเจ้าของบ้านอย่างไรก็ตาม เขายังมองเห็นความหวังจากการรวมตัวของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง Senior อี เอ็กซ์ พี เป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทยมากว่า ยี่สิบ ปี เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมา และตั้งข้อสังเกตว่าคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ ไม่ได้ดีขึ้นมากนัก เมื่อเทียบกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ เขายังพูดถึงการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียม และการผูกขาดทางธุรกิจโดยกลุ่มทุนใหญ่ไม่กี่กลุ่ม Policy Maker อ้างว่าเป็นข้าราชการระดับสูง เขาอธิบายความท้าทายในการปฏิรูประบบราชการและข้อจำกัดต่างๆ ที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างล่าช้า เขาพูดถึงแรงต้านจากผู้มีส่วนได้เสียในระบบเดิม และวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง จากความคิดเห็นทั้งหมด เราสามารถสรุปได้ว่า คนไทยส่วนใหญ่ตระหนักถึงปัญหาที่ผู้โพสต์กล่าวถึง แต่มีมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับสาเหตุและทางออก บางคนมองว่าปัญหาอยู่ที่โครงสร้างอำนาจและระบบอุปถัมภ์ บางคนมองว่าเป็นเรื่องนโยบายเศรษฐกิจที่ไม่เหมาะสม บางคนเน้นที่ปัญหาการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะมีการวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา แต่หลายคนยังคงมองเห็นความหวังและเชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกำลังเกิดขึ้น แม้จะช้า คนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ และตระหนักถึงปัญหามากขึ้น อาจเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการปฏิรูปประเทศในอนาคต การถกเถียงแบบนี้มีคุณค่าอย่างยิ่งในสังคมประชาธิปไตย การที่เราสามารถพูดคุยถึงปัญหาอย่างตรงไปตรงมา แลกเปลี่ยนมุมมองที่แตกต่าง และร่วมกันหาทางออกคือหนทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก เจอกันคลิปหน้าครับ